ท่านผู้ฟังที่เคารพเพิ่นว่าบุญบาปนี่นะเป็นคู่คือเงาเด้อเงาสิติดตามเฮาสู่ยามบ่มีเว้นเพิ่นว่า แม่นเฮาสิพามันเล่นพามันเต้นแลนพามันแอแอนฟ้อนเงานั่นก็แอนตาม ยามเฮายกย่างย้ายย้ายย่างไปมายามเฮาเอนหลังนอนก็แอนเอนตามด้วย คันว่าเฮาลงห้วยภูผาลายลันขึ้นต้นไม้ผาล้านดานเขาเพิ่นว่า เงานี่มันก็ติดตามเกี่ยวก็เกี่ยวพันธนังบ่มียามเหินห่างกันไปได้ สารใดแท้ก็คือบุญกับบาปนี่ละมันหักติดตามก้นตามสนบ่เศร้าพี่น้องเอ้ยอันนี้ก็ได้ หวัดดีครับท่านผู้ฟังที่เคารพนี่ช่วงของรายการมูลมังดั้งเดิมผมนายศรีนามรายงานโต มาครับ ด้วยเรื่องขนบธรรมเนียมประเพณีฮีตของโบราณคันเฮามีความรู้ไผสิมาลวงหลอกไผสิมาหลอกล่อพ่อให้จุมจมนี่เด้ อันว่าเคหังห้องเฮือนซ่านฝากไม้ไผ่ อ่าเหตุหยังจังมีอยู่บากไม้ไผ่ก็หาเงินบ่ได้ความรู้แห่งบ่มีนี่ ผูกแต่อับปีไว้จังไรเกียนกระดูกคันว่ามีลูกเต้าก็แพงไว้บ่ให้เฮียน มันบ่แม่นแนวอันนี้พ่อใหญ่สีน้ำเตือนให้ไทเฮาให้อมอ่าน ให้หลานเหลนลูกเต้าพากันเข้าหำเฮียนเด้อให้เจ้าเพียรเฮียนหูไทยกินนี่ครับสิ้นทุกอย่าง โตฝรั่งอังกฤษนะญี่ปุ่นหูเยอรมันซ้ำแห้งดี เอ่อเหตุที่นี่ครับบ่เฮียนบ่หูให้ดูเฮาเจ้าพอ ตั้งแต่แพ้และผาอาศัยเลื่อนตั้งแต่เขาของที่เฮาเฮียนได้ทำดีมีสังเกตเฮียนตั้งแต่งึดงอครับงอเงียนที่โง่ตายแท้แล้วอันนี้ครับบ่ได้ตีเตียนหย่อหยันไทเฮาเลยครับให้ต้อยต่ำเด้ เป็นตั้งแต่ส่วนลูกเต้าล้านหลอดในหำเฮียนเท่านั้นพญาสีน้ำบ่มีเจตนาหยัง ให้เจ้าได้ครับเพียรพากันหูสู่สกุลศาสตร์ให้มันหุง พวกพ่อลุงแล้วก็แม่ป้าอาศัยนะครับฮ้อนเพิ่งเย็นตัวเหตุเฮาเป็นคนหูเฮียนวิชานะครับไว้หลายทา เฮียนอาสาเพื่อนบ้านเป็นทหารรักษาด่านหมู่นะ มีผู้ซิ่งครับญาติบ้าน หานหาวบ่กลัว เฮียนทำตนเป็นหัวกำแพงเมืองครับบ้านโตอยู่นี่คันเจ้าเฮียนหูแล้วครับอย่าปูทู่กับเตาเด้ อย่าเป็นคนพ่านหลากลาวพะโลซ้ำตืมโกงมันบ่แมนเจ้าอย่าหลงความหูถือโตว่านะครับโก้เก่งเด้ เออให้เจ้าเก่งเพื่อนบ้านสถานไทยพ่อแม่เฮาเจ้าเอ้ย เอ่อผู้ข้าเคยเห็นแล้วเด้อครับคนดีโอ้อวดเก่งนี่เป็นนักเลงมันหักตายย้อนผ้าชีเมียงบักเสียงหน่อยครับบ้านคมนี่ล่ะพี่น้องเอ้ยเพิ่นว่านะ บุญมันอยู่น้ำไผอยู่น้ำใจของเฮาผู้มีศรัทธากา ผู้มีศีลหาภาวนาให้ถึงที่นั่นละบุญอยู่หันครับจงจำไว้ครับไผอยากเห็นนั้น บุญบุญนี่มันเป็นของดีอันครับล้นคานี่ ยามเฮ็ดหน้าก็บ่แล้งบ่มีท่วมก็แม่นบุญนี่ล่ะเฮ็ดอันใดก็บ่บุญเพิ่นว่าพอเฮ็ดแต่นะครับเออแนวดี เอ่อพอเป็นสีของบุญผู้ฟังจงหวนหูแต่เด้ ไปหากินหาขาตึกเอาปลาอยู่น้ำแจง ซอยเนื้อแดงแก้วแพ้เพราะการขาบ่แม่นบุญเด้นั่น อย่าฆ่าสัตว์อย่าสิก่อเหตุมันวุ่นครับเออท่านแน่รักษาศีล ภาวนามาแถมหักแม่นบุญครับรักษาไว้ บุญบุญนี่ผู้ใดมีเป็นเข่าไทยตัวพี่น้อง เป็นเข่าถงบัดหามวยนะครับเขาสวยเจ้าบัดหาตาย ผู้ใดมีบุญสิพาเจ้าย้ายขึ้นไปสู่เมืองสวรรค์ สนุกขว้างสาวกี่มูนาลีอปสรฝ่าบุญ ให้ท่านสาวันนี้ศีลให้มีครับแบบติดต่อพระนายาถิ่มสิเมื่อฝ่าบัดหาตายนกที่มีขนเหียนเนี่ยครับคือคนเนี่ยครับเพิ่นว่านกที่มีขนเหียนคือคนขาดเขาไทยบินไปไสก็บ่ได้เพราะขนเหียนปีกบ่มีแนวนำนกว่านี่อาศัยปีกกับหางแม่นบ่คนของเฮาก็อาศัยสตางค์ก็จังมีแนวใดบ่มีไผมีข้างครับเงินสตางค์บ่ข้างไทยสิไปไสก็บ่ได้เพราะเงินใส่ห่างกระเป๋า การทำท่านเพิ่นก็เว้าคันขาดไทยเงินตา เสี่ยวหยังทำท่านบาดนี้พอบ่มีพ่อเพียง ที่ทำการอันใดนั้นอาศัยเงินครับเป็นใหญ่ คันบ่มีดังนั้นที่ท่านได้จังใดเพราะฉะนั้นครับขยันแน่การงานนั้น ให้มีเงินมีทองครับเพื่อกระทำการบ้างรักษาศีลเพื่อสร้างเอาความดีเข้ามาเติมภาวนากยาถิ่มอย่าลืมเข้าศาสนาทุกคนว่าพอยากไปสันฟ้าให้รีบเร่งกระทำการให้รีบเลยครับท่านรักษาศีลดังที่กล่าวจ๋ามาแล้วนี่แหละพี่น้องเอ้ยแฟนๆเอ้ยสิได้ไปสาแล้วสวรรค์ทองครับบนกองทินอันที่ดินอยู่ครับอันนั้นยังมีครับบนวางเซินไปทองครับบัดหาตาย อันว่าแนวน้ำเสือบักหอยหน้าหนาตำตำเห็นบ่บ่มีเงยเบิ่งฟ้าเดี๋ยวพอน้ำเจ้านั่นแม่นหอย คนเฮานี่คันทำซัวก็คือกันครับ บ่ได้เงยเห็นเมืองครับบนสวรรค์แสนสัน บ่มีวันสิเห็นหอเมืองสวรรค์เพราะความซัวพี่น้องเอ้ย กำไผเนี่ยครับไว้กำมั่นไว้ก่อนเด้อกำมักหอยกระดังนำครับเงยหน้าบ่เป็นเพราะว่าศาสตร์แต่กี้ได้เห็นพระสัมมาน่ะนะครับแกได้หนีเขาได้เฮือนหมู่ครับหมูบหมอนครับนอนเถิง บ่อยากมองเห็นหน้าพระสัมมาองค์เอกเกิดมาในศาสตร์นี้จะงุ้มหน้าใส่ขี้ดินเพิ่นว่า อีกแสนกับกะบ่สิ้นยังมีชื่อว่าหอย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 นี่แหละครับ คนของเฮาอย่าสิคือกับหอยเด้อนี่ครับเบิ่งแง่งครับพระสงฆ์เจ้าให้ดูแลคนเฒ่าดูแลพ่อกับแม่ยามพ่อแม่เจ็บเลยครับป่วยไข้ยามมีใดปล่อยว่าง คันนี่ครับบ่เฮ็ดดังนั้นครับสิไปเกิดเป็นหอยเด้ สิเป็นบักหอยหน้าให้หมู่คนกินต้มเด้ คนบ่มีศีลหาครับยามตายสิเป็นเปรตเด้พี่น้อง อาจจะเป็นนกเขานะครับเสียงห้องว่าคิมมิมคิมมิม พอบ่ฮู้นะครับ หนแห่งทางไป อาจสิตายเป็นนกหมูอีกากันยังได้ภาษามาเพิ่นเอาให้ครับศีลธรรมให้มีแน่ บ่แม่นอยู่ล่าๆให้มีบางศาสนามันจังแม่นเด้ครับผมเออ อ่าเฮาบ่ฮู้ชาติก่อนเฮาเป็นหยังแม่นว่าล่ะชาตินี้มาเป็นคนครับอื่นเป็นอีหยังแท้ จงทำดีให้กายแหล่พุ่นแหละครับจงทำดีให้กายกรรม จงทำดีหายเว้นครับจากสัตว์เสือหมูกอบายพอจังสั้นสิไปเกิดเป็นสัตว์ให้มีศีลมีธรรมบาทาตายสิเมื่อฟ้าพี่น้อง เพิ่นว่าศีลธรรมนี่ครับเป็นของดีอันล้ำค่าเด้พี่น้องเอ้ย บาทาตายสิไปสู่เด้อครับฟ้าบ่หันหน้าสู่อบายอันศีลธรรมป้องกันความชั่วร้ายเพิ่นว่าป้องกันคุกหรือว่าตาราง บ่มีทางที่เสียหายเฮ็ดให้มีครับศีลธรรมบางอันศีลธรรมที่พาเสริมพาสร้างครับบ่ขัวไปให้ไต ยามตายไปสิได้ใส่ย่างเข้าสู่สวรรค์ตัวเป็นคนแล้วอย่ากลายเป็นผีเผตเพิ่นบอก อย่าก่อเหตุให้ยุ่งให้มีบางศาสนาท่านกับศีลแม่ปลายหูตื่มภาวนาให้รักษาศีลธรรมจังแม่นเป็นคนแท้ๆเด้อโบราณเพิ่นบอก ครับเวลาเบิดนะครับแฟนๆในรายการแฟนๆ YouTube มือใหม่ตอนใหม่พุ่นละจังพ้อกันเด้อ มื้อนี้มันก็สิเบิดเวลาพอสมควรแล้วละ มีหยังก็แนะนำไปเด้อศูนย์ แปด เก้า ห้า เจ็ด ศูนย์ แปด หก สี่ ศูนย์ พี่น้องอยากได้หนังสือก็เบอร์เดียวนี่แหละครับโทรไปศูนย์ แปด เก้า ห้า เจ็ด ศูนย์ แปด หก สี่ ศูนย์นี่ล่ะ นะครับบ่ต้องถามว่าสูตรขวัญบ่ต้องถามว่าเสียเคราะห์มุ่นมั่ง ดั้งเดิมรวมเบิดอยู่ในหันนะครับของใส่อีสานผมเอาไว้เบิด จากสิบสาม สิบสี่เล่มผมเอามาใส่เล่มเดียว อยากเป็นหมอสูตรหมอขวัญคำสูตรของเก่าคำสูตรของใหม่วิธีการ เอ่อ เสียเคราะห์เสียเข็นทั้งเบิดนั่นแหละ อ่านบ่เข้าใจต้องโทรถามเด้อศูนย์ แปด เก้า ห้า เจ็ด ศูนย์ แปด หก สี่ ศูนย์มื้อนี้ลากัน สำบายดีสวัสดีครับ